เบลล่า ราณีทนไม่ไหวโผสวมกอด เต้ว ณฐพร กลางงาน หลังสูญเสียพ่อบังเกิดเกล้ากระทันหัน เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้นะคะ สาวเต้ว ณฐพร เตมีรักษ์ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมค่ะ เพื่อขอรับบริจาคเลือดให้กับคุณพ่อ จนเพื่อนในวงการนะคะ ต่างก็เข้ามาช่วยแชร์ข้อความดังกล่าวออกไปอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะ ทางด้านของหนุ่มต้นอาร์ตไหลสกุลอดีตแฟนเก่า ก็ไม่ขออยู่เฉยๆค่ะ รีบให้การช่วยเหลือทันทีโดยการเดินทางเข้าไปบริจาคเลือดนะคะ ให้กับคุณพ่อของสาวแต้วค่ะ โดยสาวแต้วนั้นก็ได้โพสต์ขอบคุณหนุ่มต้นผ่านทาง ไอ จี Story นะคะ และล่าสุดค่ะ หนุ่มต้นอาร์ตนะคะ ก็ได้ร่วมแสดงความไว้อาลัยให้กับคุณพ่อณรงค์ค่ะ แม้ว่าจะเลิกรากันไปแล้ว เป็นสถานะความสัมพันธ์เป็นอดีตแฟนเก่าไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ แต่ยังไงหนุ่มต้นนะคะ ต้องบอกเลยว่านับถือหัวใจจริงๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าคอยอยู่เคียงข้างสาวแต้วนั่นเอง โดยงานนี้นะคะ ทางครอบครัวเตมีรักษ์ก็ได้จัดพิธีรดน้ำศพให้กับคุณพ่อณรงค์ ณ ศาลาบุพการีอนุสรณ์ วัดพระศรีมหาธาตุ วรมหาวิหาร บางเขน โดยมีญาติและพี่น้องในวงการบันเทิง ต่างทยอยมาร่วมแสดงความอาลัยกันอย่างคับคั่งเลยล่ะค่ะ อาทิ เด่นคุณงามเนตร แดงธัญญา นกสินใจ นกฉัตรชัย และที่ขาดไม่ได้ก็คือเพื่อนสนิทแก๊งเฟอร์บี้นั่นเองล่ะค่ะ แก๊งเฟอร์บี้นะคะ ก็ร่วมเดินทางมาแสดงความไว้อาลัยกับคุณพ่อณรงค์ค่ะ ไม่ทอดทิ้งเพื่อนสนิทนะคะ อย่างสาวแต้วให้โดดเดี่ยวเพียงลำพังละค่ะ อีกทั้งงานนี้นะคะ นางเอกสาวอย่างเบลล่า ราณีก็ทนไม่ไหวค่ะ โผสวมกอดให้กำลังใจสาวแต้วนะคะ กลางงานหลังจากที่สูญเสียพ่อบังเกิดเกล้าอย่างกระทันหันค่ะ ซึ่งต้องบอกได้เลยนะคะว่านับเป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆเลยละค่ะ มีมิตรภาพที่ดีให้แก่กันละค่ะ แน่นอนนะคะว่าทางเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเตมีรักษ์ด้วยล่ะค่ะ และถ้ามีความคืบหน้าอย่างไร ทางเราจะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ